โอเค ก็ขอกราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง Simple Plane สี่สองนี้เราจะมาเล่นเกม เอ่อ Roblox map car dealership กันนะครับผม ก็วันนี้เราจะทำอะไรวันนี้เราจะมารีวิวรถ Ferrari นะทุกคน มันเริ่มแหลกเราจะหลุดอีกเปล่าเนี่ย นี่เค้กที่ห้าแล้วนะทุกคน มันเยอะมากเลยเนี่ย เออ เอาจริงผมจะเลิกเลยเนี่ย เออ เพราะมันหลุดบ่อยมากเลยนะทุกคน ใครอยากจะให้โทรศัพท์แบบโทรศัพท์ gaming กับผมก็ทักไปทางแชทได้เลยนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ เฟซบุ๊ก ไว้ ใครอยากให้โทรศัพท์ผมแบบดีๆนะ โทรศัพท์แบบ gaming gear อะไรเงี้ย โอเค นี่เราจะมารีวิว Ferrari ที่แข่งในสนาม track นะทุกคน อืมแต่ว่าผมรู้ได้ไง เพราะว่าข้างในมันเป็นแบบเนี้ย เนี่ย ข้างในเป็นแบบเนี้ย อืม นั่นแหละ คันนี้ก็วิ่งได้อยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้าแล้ว ไอ้สามร้อย สามร้อยยี่สิบห้า เออ อันนี้ก็คือกระเป๋าใหม่ผมนะ เออ เผื่อใครใครเจอผมแล้วแบบ ใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย นี่ ผมไปแต่งตัวใหม่นะ แต่งตัวแค่กระเป๋าอะอี ภายในมีแค่นี้ทุกคน จอยก็เป็นแบบ แบบเนี้ย นี่ผมพรมอะไรนะ มันไม่มีหมอนเลยตรงนี้เลยวะ น่าจะมีหน่อยนะ ไม่งั้นไม่แข็งอะ แข็งมากเลยอะ ปวดคอแน่นอน คันนี้เหมือนฝากระโปรงจะเปิดได้นะ เพราะว่ามันมีสีดำๆอยู่ ก็ยังอยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอ โอ้ รถ คันนี้เป็นแบบล้อแบบที่ต้องใช้ปืน ปืน ปืนอะไรวะ เขาเรียกปืนอะไรวะที่ใช้ในสนามแข่ง ผมไม่รู้ปืนอะไรวะ นั่นแหละ มัน มันจะใช้ในการถอดล้ออะ แต่ถ้าเกิดแบบขับในถนนจริงๆนะ แล้วแบบยางแตกอะไรเงี้ย ก็คือ รถสไลด์อย่างเดียว เพราะว่าเปลี่ยนยางไม่ได้ทุกคน มันไม่ใช่น็อตธรรมดา มันเป็นน็อตแบบ เฮ้ย มันเป็นล้อที่ใช้ในสนาม เออ พูดตะกุกตะกักถึงวันเนี้ย วันวันนี้ผมไม่ขับไปดูนะทุกคน เดี๋ยวหลุด อืม มันมีประมาณเนี้ย ส่วนแข่งแดก ส่วนแข่งแดกได้อยู่ประมาณ เอ่อ เท่าไหร่วะ ประมาณสิบสองกว่าวิอะ สิบสอง สิบสามวิอะ เพราะคันนี้ผมไม่ได้แต่งมา ผมก็เลยรู้นะ ไอ้ตรงนี้เป็นทางเติมน้ำมันนะทุกคน มัน มันจะมีสองทางมั้ง ใช่ มีสองทาง ไอ้หมวกนี้ผมเก็บแล้วนะ อืม เผื่อใครเก็บไม่ทันก็ไปดูในชุมชนเอาก็ได้ ชุมชนผมลงไอ้นี่ไปอยู่ เอ่อ หมวกกันน็อกของทาง ฟ็อก ฟ็อกอะไรวะ ฟ็อก ฟ็อก ฟ็อกเซส เออ ช่างแม่งเถอะ ชื่อ dealership ของผมก็เป็น Hyper Dealership เหมือนเดิมนะทุกคน ไม่ได้เปลี่ยนชื่อ ผมก็จะใช้นี้ตลอดนี่แหละ ถึงแม้จะมี dealership ใหม่ก็เถอะ ผมก็จะเปลี่ยนรถไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดมีรถใหม่นะ แต่เกิดรถกาผมก็ไม่เปลี่ยนนะ อืม คันนี้เป็นรถแท็กนะทุกคน ก็จะมาไปซื้อได้ในราคาประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่น ดีนะไม่เป็นเก้าแสน ดีนะไม่เป็นเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ <laughs> เห็นแบบนั้นแม่งคงแบบอะไรวะ อืม นั่นแหละ ส่วนโค้ดก็ เออ โค้ดมันจะได้แปดหมื่นนะทุกคน ไม่ ไม่รู้ยังอยู่ไหมนะ จะไปภาษาอะไรล่ะ เดี๋ยวจะไปภาษาทำไม เนี่ยใส่โค้ดเนี่ย อืม ใส่โค้ดนี้ทุกคนจะได้แปดหมื่นนะทุกคน พยายามใส่โค้ดบ่อยๆนะ ถ้าเกิดมีการอัปเดตนะ เพราะว่ามันจะได้ช่วยในการหาเงินเร็วนะทุกคน อืม มันช่วยในการหาเงินเร็วนะทุกคน อืม ถ้าเกิดทุกคนพยายามเก็บโค้ดบ่อยๆ นี่เฟอร์รี่ผมเอาไว้ชั้นนี้ ส่วน Formula One ผมเอาไว้ข้างบนสุดเลย การรีวิวก็มีแค่นี้นะทุกคน อืม เดี๋ยวผมจะไปขับให้ดูสักรอบนึงแล้วกันนะทุกคน ว่ามันอัตราเร่งช้าไหม หรือว่านี่ช้าไหม ถ้าเกิดทุกคนอยากดูรีวิวเต็มๆก็ไปดูช่องอื่นนะ อย่างเช่นแบบ ช่องอะไรวะ พูด พูดชื่อช่องได้ไหมอะ <laughs> เรา เราไม่พูดดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะโดนฟ้องแล้วกันนะ เราจะไม่พูดแล้วกันนะ อืม เดี๋ยวเราจะมาดูอัตราเร่งกันนะครับผม อัตราเร่งก็คือก็ค่อนข้างช้านะทุกคน ถ้าเกิดเทียบกับรถที่ผมขับอยู่นะ ก็คือบูกติ วี พี นะทุกคน ไม่รู้มันก็ชื่อว่าบูกติอะไร บูกติพัสเหรอ บูกติเวลัมพัส ไม่รู้อะ เดือนหน้าผมว่าจะเติมไอ้ไฮเปอร์คาร์นะ มีใครเห็นด้วยไหม เดี๋ยวผมจะลงชุมชนไว้ เผื่อใครอยากเลือกโหวตนะทุกคน โอเค ก็น่าจะได้เวลาปิดคลิปแล้วก็สำหรับใครที่ชอบ เออลืมลืมเล่าอีกอย่างนึงคือ ถ้าเกิดรถรถเราอ่ะเป็นรถที่ไม่มีไฟในชีวิตจริงใช่ไหม มันก็จะไม่มีไฟในเกมเหมือนกันนะทุกคน อย่างเช่น Formula One ผมลองมาแล้ว ไม่มี โอเค ก็น่าจะได้เวลาปิดคลิปแล้วก็ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าดูคลิปนี้ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้หรือว่าดูคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยเพราะจะได้คลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆข้างหน้าสวัสดีไปแล้วบ๊ายบาย พูดตะกุตะกะนิดหนึ่งนะ